ตรงบริเวณหมู่บ้านเสมาพระคามซึ่งเครื่องตกแล้วนะครับหักประมาณ3ท่อนนะครับ ลงในแหล่งน้ำนะครับเป็นบ่อน้ำซึ่ง นะครับต่อมาก็มาดูประสบการณ์ทำงานด้านการดับเพลิงและกู้ภัยของกระผมนะครับจริงๆต้องบอกว่านะครับสืบเนื่องมาจากที่ผมทำงานมาแล้วประมาณ38 ปีนะครับเพราะฉะนั้นก็มีประสบการณ์ค่อนข้างจะมากนะครับ ประสบการณ์หนึ่งไม่ว่าจะเป็นทางด้านดับเพลิงและกู้ภัยอากาศยานพาณิชย์ดับเพลิงและกู้ภัยอากาศยานทหารแล้วก็ดับเพลิงอาคารสถานที่ในเขตพื้นที่รับผิดชอบของท่าอากาศยานนะครับรวมทั้งในเรื่องของการทำงานเนี่ยมีเคสต่างๆมากมายนะครับยกตัวอย่างนะครับสิ่งหนึ่งที่เป็นสิ่งหนึ่งที่ผมประทับใจมากที่สุดในเรื่องของการทำงานและมีส่วนร่วมด้วยก็คือในวันที่เครื่องบินได้เกิดอุบัติเหตุนอกสนามบินนะครับโดยสายการบินเวียดนามนะครับ ตกที่หมู่บ้านเสมาพระคามนะครับตอนนั้นผมก็ปฏิบัติหน้าที่เป็นเจ้าหน้าที่ เวรศูนย์รับส่งข่าวนะครับ ในห้องวอชรูมของสถานีดับเพลิงนะครับ2ที่ท่าอากาศยานดอนเมือง เป็นสิ่งหนึ่งที่ผมจำจนมาถึงทุกวันนี้ก็คือ ในการติดต่อสื่อสารเนี่ยต้องบอกเลยว่าเราเป็นส่วนที่ สำคัญนะครับ ในขั้นตอนแรกเลยที่จะนำทีมดับเพลิงเข้าไป ช่วยเหลือผู้ประสบภัยณบริเวณจุดที่เกิดเหตุนะครับในวันนั้นต้องบอกเลยว่านะครับพอเกิดอุบัติเหตุขึ้น จากเครื่องบินประสบอุบัติเหตุโดยเราได้รับแจ้งจากหอบังคับการบินเราก็ทำหน้าที่โดยการบันทึกข้อมูลลงในแบบฟอร์มรวมทั้งประกาศแจ้งให้หน่วยดับเพลิงของเรานะครับเตรียมพร้อมที่จะออกปฏิบัติงานหลังจากนั้นนะครับหอบังคับการบินก็ได้แจ้งให้ทางหน่วยซาของกองทัพอากาศนะครับ ซึ่งมีเจ้าหน้าที่ดับเพลิงนะครับของทางทอนะครับขึ้นไปกับอากาศยานด้วยแล้วก็ไปบินสำรวจนะครับบริเวณจุดที่อากาศยานสูญหายจากการติดต่อกับหอบังคับการบินนะครับพอบินไปสักพักหนึ่งหอก็ได้รับรายงานจากนักบินผู้ที่พบจุดที่เกิดอุบัติเหตุนะครับ ตรงบริเวณหมู่บ้านเสมาพระคามซึ่งเครื่องตกแล้วนะครับหักประมาณ3ท่อนนะครับ ลงในแหล่งน้ำนะครับเป็นบ่อน้ำซึ่งปัจจุบันนี้แหล่งน้ำนี้ก็โดน โถมไปแล้วนะครับโดนโถมไปแล้วนะครับเมื่อก่อนนี้เป็นท้องนา เสร็จแล้วก็มีควันขึ้นนักบินก็แจ้งมาครับให้หอทราบนะครับแล้วก็แจ้งหน่วยดับเพลิงขณะที่ผมปฏิบัติหน้าที่เนี่ยก็ได้รับแจ้งจากหอว่าเครื่องบิน ตกในพิกัดบริเวณใดผมก็ได้นำข่าวสารนั้นนะครับแจ้งทางหน่วยดับเพลิงของเราแล้วก็นำรถดับเพลิงนั้นไปยังจุดที่เกิดเหตุนะครับซึ่งประสบการณ์ครั้งนั้นนะครับเราทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับพอไปถึงแล้วเนื่องจากว่าการเกิดเหตุครั้งนั้นเป็นอุบัติเหตุอย่างร้ายแรงนะครับมีผู้เสียชีวิตนะครับก็เป็นจำนวนมากนะครับประมาณสัก70 กว่าชีวิตนะครับแต่ก็ยังมีผู้ที่ยังรอดชีวิตด้วยนะครับในการเกิดอุบัติเหตุในครั้งนั้นนะครับทางหน่วยเรา และก็หน่วยดับเพลิงของท้องถิ่นก็ช่วยกันดำเนินการควบคุมสถานการณ์นะครับแล้วก็นำผู้บาดเจ็บและก็ผู้เสียชีวิตไปดำเนินการแล้วก็ทำตามขั้นตอนว่าตอนนั้น ก็ต้องบอกเลยครับเป็นโศกนาฏกรรมที่ผมเนี่ยนะครับสุดเศร้าใจ แต่อย่างไรก็ดียังมีผู้ที่รอดชีวิตจากการเกิดอุบัติเหตุในครั้งนั้นนะครับก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ผมยัง จำไม่มีวันลืมนะครับแล้วทุกๆครั้งที่ผมมีโอกาสผมก็จะเล่าเรื่องให้คนรุ่นหลังๆเนี่ยครับได้นำเป็น case study แล้วก็ไปในเรื่องของไปปรับใช้กระบวนการวิธีการทำงานนะครับที่เราจะเกิดขึ้นในอนาคตให้เราทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ อันนี้ก็เป็นเคสหนึ่งที่ผมประทับใจนะครับ